ของแม่น้ำหนึ่ง มีของอาจารย์ไอติม มีของอาจารย์นอตตี้ค่ะ โค้งสุดท้ายสรุปให้แล้วนะคะ ว่าอาจารย์แต่ละคนให้ตัวไหนบ้างค่ะทุกคน แม่น้ำหนึ่ง ให้มาตัวนี้นะคะ มีตัววินมี 7246 ค่ะ 3 ตัว 246 674 742 27 46 76 อาจารย์ต่อไปอาจารย์ไอติมค่ะ อาจารย์ไอติมฟันที่0นะคะ อาจารย์มั่นใจว่า0มาค่ะงวดนี้อาจารย์ไอติมมั่นใจ0มานะคะ มี 06 09 05 3 ตัวมี 509 609 อาจารย์ให้เน้นที่ 09 นะคะ อาจารย์ไอติมเน้นที่ 09 ค่ะ ต่อไปก็เป็นของอาจารย์นอตตี้นะคะ อาจารย์นอตตี้งวดนี้ชอบ 5 ค่ะทุกคน อาจารย์นอตตี้ชอบ 5 นะคะ อาจารย์ให้มาที่ 567 597 56 57 67 59 ตัวที่อาจารย์ชอบจะมี 56 กับ 51 ค่ะ เป็นแนวทางของหวยรัฐบาลงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ของวันนี้ค่ะ ของ 3 สำนักดังนะคะ 3 สำนักดังมาแรงช่วงนี้นะคะทุกคน 3 สำนักดังมาแรงช่วงนี้นะคะ มีของอาจารย์นอตตี้ มีของอาจารย์ไอติม มีของแม่น้ำหนึ่งนะคะ
อาจารย์มาก5 5 6 5 7 6 7 5 9 5 6 7 5 9 7มาคัก56กับ51